เอาละครับวันนี้ผมจะมาเล่าประวัติ noelle สาวน้อยไซตามะแห่งโลก Teyvat สวัสดีชาวเกมเมอร์บนจักรวาลไปที่ทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับผมไวสกายดอกไม้ที่หาญกล้า mage สาวผู้เป็นที่พึ่งพาของกองอัศวินฟาวเนียสแล้ว noelle ยังมีความฝันว่าสักวันหนึ่งจะเป็นอัศวินเต็มตัวให้ได้อย่างแน่นอน noelle เกิดวันที่ 21 มีนาคมครับ กลุ่มดาว ปลามาคอดิส vision ธาตุหิน อาวุธดาบใหญ่ งานอดิเรก เธอชอบซักล้างสิ่งของต่างๆ ซักเสื้อผ้าล้างพื้นล้างหน้าต่าง เวลา noelle เห็นของสกปรกกลายเป็นของสะอาด เธอจะรู้สึกภูมิใจมากครับ และนี่เป็นงานเวลาพักด้วยนะคุณผู้ชม เท่ากับไม่ได้พักเลยนะเนี่ย อาหารที่ชอบของน้อง Satisfying Salad ครับสำหรับ noelle แล้ว นี่มันเป็นอาหารที่รวบรวมวัตถุดิบแสนอร่อยของมอนสตัดให้มาอยู่ในจานเดียว ซึ่งมีสารอาหารครบถ้วนแคลอรี่ต่ำ เธอถึงชอบกินขนาดกินทุกวันมาเป็น 10 ปีแล้วด้วยครับ ส่วนอาหารที่ไม่ชอบไม่มีนะคุณผู้ชม แต่มีเรื่องหนึ่งที่ทำให้ noelle ปวดหัว ตอนชิมอาหารในงานเลี้ยง ในฐานะ maid noelle ต้องชิมอาหารทุกจานด้วยตัวเองครับ พอกินเยอะไปก็รู้สึกผิดขึ้นมาซะงั้น ถ้าชิมทุกจานมันก็เยอะอะเนาะ noelle เป็น mage แห่งกองอัศวินฟอร์วเนียส เธอมีความฝันอยากจะเป็นอัศวินมากครับ noelle กำลังรอวันที่ได้สวมใส่ชุดเกราะอันเป็นสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศ เธอเลยพยายามฝึกฝนทุกอย่างเพื่อจะขึ้นเป็นอัศวินให้ได้ ถึงขนาดไปขอทดสอบเป็นนักผจญภัยเพื่อฝึกก็มีครับ noelle ฝึกร่างกายทุกวันอย่างกับไซตามะอ่ะผู้ชม วิดพื้น100 ครั้ง ซิทอัพ100 ครั้ง ลุกนั่ง100 ครั้ง แล้วก็วิ่งรอบเมืองมอสแตดอีก2รอบทุกเช้า ดีนะที่ผมไม่ร่วงเหมือนกันด้วยนะคุณผู้ชม แล้วถึงเวลาฝึกเธอจะทำได้ดีมาก แต่พอสอบขึ้นเป็นอัศวิน noelle จะรู้สึกประหม่ามาก เธอก็เลยทำไม่ค่อยได้นะครับ จนตอนนี้ก็ยังไม่ได้เป็นอัศวินเลย แล้วอีกเหตุผลหนึ่งเพราะจีนยังห่วงเรื่องจิตใจของ noelle ครับ ที่เธอยังมีความลังเลและอ่อนโยนเกินไป ซึ่งตอนนี้ noelle จะแข็งแกร่งขึ้นอย่างมากเมื่อได้ปกป้องคนอื่นเท่านั้นครับ พอเจอคนเดือดร้อน เธอจะช่วยทุกขั้นตอนจนจบ เรียกได้ว่าทั้งงานตัวเองและงานคนอื่นทำได้อย่างไร้ที่ติเลย noelle นี่โหมงานหนักเหมือนจีนเลยนะคุณผู้ชม ถอดแบบมาจากจีนเลยก็ว่าได้ ขนาดยังไม่ได้เป็นอัศวินยังขยันขนาดนี้ แล้วถ้าเป็นอัศวินขึ้นมาจะเป็นยังไงเลยครับ ตอนนี้ noelle ยังคิดเลยว่าความสามารถของตัวเองยังไม่พอ ที่จะผ่านการคัดเลือกอัศวินที่แสนสาหัสได้ เธอเลยหาทุกวิธีให้ได้เข้าใกล้อัศวิน เพื่อเรียนรู้ลักษณะท่าทางของพวกเขาก็ยังดีทำงานทุกอย่างในกองอัศวิน นอกจากช่วงฝึกฝน noelle ค่อนข้างยุ่งจนหัวหมุนทั้งในและนอกมอนสแตดเลยครับ เธอคอยไปปรากฏตัวอยู่ข้างๆทุกคนที่ต้องการความช่วยเหลือ จนมีคำพูดติดปากว่าวางใจเถอะให้ฉันช่วยอะไรก็ได้ทั้งนั้นเลย ผมว่ารวมๆ noelle ควรเป็นฮีโร่มากกว่าแล้วนะแบบเนี้ยส่วนในสายตาของหลายคน noelle คือ mage ที่มีความสามารถสูงมากนะครับ ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเธอนั้นอยู่ทุกหนทุกแห่งจริงๆ อย่างตอนงานเลี้ยงครั้งหนึ่ง มีเด็กต้องการหยิบจาน แต่จานทั้งหมดดันกองอยู่หน้าประตูตู้เก็บของ บางส่วนก็วางไว้ตรงจุดอันตรายที่ตกมาได้ทุกเมื่อ แต่พอเขาตะโกนชื่อ noelle ออกมาเท่านั้น noelle ที่อยู่ทุกหนทุกแห่งก็จะโผล่ไปที่นั่นทันที เธอจะจัดวางตู้ลงแนวนอน หยิบจานไปหนึ่งแล้วส่งให้ จากนั้นก็เตือนว่าอย่าดื่มเครื่องดื่มเย็นๆทันที หลังเพิ่งกินเนื้อเสร็จนะพอทำทุกอย่างเรียบร้อย noelle ก็จัดการวางตู้ไว้ที่เดิมทำความสะอาดจานอื่นๆ และวางไว้อย่างเป็นระเบียบ noelle กระตือรือร้นมากจนบางครั้งก็ให้ความช่วยเหลือมากเกินไปด้วยครับ แล้วการช่วยเหลือเกินไปของเธอก็มีเรื่องเล่าอยู่นะครับ ว่าครั้งนั้นทำให้นักธุรกิจที่คิดร้ายคนหนึ่งถึงขั้นกลัวจนหัวหดจนหนีไปจากมอสตัดเลย หนีไปเพราะช่วยมากไปเนี่ยนะ มีอยู่ครั้งหนึ่ง นักธุรกิจจากสเนตนายาเข้ามาขยายกิจการอุตสาหกรรมเหล้าที่มอสตัดตอนนั้นเขาวางแผนใช้วิธีหลอกล่อต่างๆ เพื่อวางรากฐานบนดินแดนแห่งนี้ แล้วจะค่อยๆครองตลาดด้วยเหล้าจากบ้านเกิดของตัวเอง เพื่อทำลายอุตสาหกรรมเครื่องดื่มของมอสตัดเวลานั้นเขาได้แสร้งเป็นนักธุรกิจที่มีจิตใจดี พาภรรยากับลูกสาวมาที่เมือง เพื่อหารือเกี่ยวกับธุรกิจในฐานะแขกผู้มีเกียรติจากแดนไกล พวกเขาตอนนั้นได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจาก noelle ตอนแรกนักธุรกิจคิดว่า noelle ต้อนรับดีมาก แตกต่างจากชาวมอสตัดคนอื่น แต่แล้วต่อมาเขาก็เริ่มรู้สึกแปลกๆขึ้น เพราะ noelle มันจะรู้ล่วงหน้าเสมอว่าเขาต้องการอะไร เธอจัดตารางเวลาให้อย่างดีทุกวัน อาหารของสเนตนายาทั้ง3มื้อที่เตรียมไว้บนโต๊ะ ก็มักจะเป็นอาหารที่คนในบ้านชอบกินเสมอ ถึงขั้นรู้ด้วยว่าลูกสาวของนักธุรกิจ มีนิสัยชอบนอนกอดตุ๊กตาเวลานอน noelle เลยเย็บตุ๊กตามาส่งให้ด้วยฝีมือของเธอเอง นักธุรกิจที่เห็นว่า noelle รู้ทุกอย่างภายในครอบครัว เขาเลยไม่รู้ว่าจะเริ่มแผนการทางธุรกิจยังไงดี แค่มองเห็นใบหน้ายิ้มแย้มของ noelle ในใจของนักธุรกิจก็ถึงกับหวาดกลัว จนทำอะไรไม่ได้เลย ถึงขั้นคิดว่า noelle ทำไปด้วยเจตนาแอบแฝง จนสุดท้ายนักธุรกิจคนนี้ก็ออกจากมอสตัดไปกับภรรยาและลูกสาวในชั่วข้ามคืน และไม่กลับมาอีกเลย noelle ยังมีคิดอีกนะครับว่านี่อาจจะเป็นเพราะการต้อนรับของเธอมีความบกพร่อง เลยทำให้แขกอารมณ์เสียและจากไป ซึ่ง noelle ไม่รู้เลยว่าทั้งหมดเป็นผลจากการทำงานไร้ที่ติของเธอเอง ก็เพราะการใส่ใจทุกรายละเอียดของเธอนั่นแหละครับ นักธุรกิจที่คิดชั่วคนนั้นเลยหนีไปนี่เอง คิดไปเองทั้งสองฝ่ายเลยนะคุณผู้ชม ข้อดีของการชอบช่วยเหลือจนเกินตัวของเธอก็มีนะครับ แต่ข้อเสียมันก็เป็นการที่เธอฝืนตัวเองมากเกินไปด้วย อย่างตอนที่เธอไปช่วยนักผจญภัยที่เกือบแข็งตายในดราก้อนสปาย วันนั้นเป็นวันที่พายุหิมะโหมกระหน่ำอย่างบ้าคลั่งและรุนแรงร่องรอยของมนุษย์ก็ถูกกลบไปอย่างรวดเร็ว การหาคนในสภาพแวดล้อมแบบนี้มันก็ยากมากนะครับ แต่ noelle ก็ยังค้นหาต่อไปท่ามกลางสภาวะที่อันตราย จนเวลาผ่านไปกว่าครึ่งวัน ในที่สุดก็ได้พบนักผจญภัยที่กำลังจะแข็งตายอยู่ในถ้ำเวลานั้นเสื้อคลุมผ้าฝ้ายของ noelle ก็เปียกโชกไปหมด น้ำในกาต้มน้ำก็กลายเป็นน้ำแข็ง แต่ถึงจะอยู่ในสถานการณ์สิ้นหวัง noelle ก็ยังรวบรวมกำลังเฮือกสุดท้าย พานักผจญภัยลงจากภูเขาจนได้ แล้วเหตุการณ์นี้เองทำให้ noelle ที่ฝืนตัวเองเกินไปต้องนอนป่วยถึง 3 วันเต็มๆ ซึ่งมันทำให้เหล่าอัศวินทั้งหลายกังวลอย่างมากครับ แล้วเรื่องที่ noelle ชอบฝืนตัวเองไม่ได้เกิดครั้งสองครั้งนะคุณผู้ชม นี่เลยทำให้เหล่าอัศวินอาวุโสในกองอัศวินเป็นห่วงเธออย่างมาก และเพื่อไม่ให้ noelle ที่แสนใจดีตกอยู่ในอันตรายนี่เอง จีนก็เลยต้องพยายามคิดค้นหางานที่ปลอดภัยให้กับเธอไปทำเพื่อจะหลีกเลี่ยงอันตรายที่เกิดขึ้นกับ noelle นี่เองครับ ช่วงเนื้อเรื่องแรกตอนภัยพิบัติมังกรดาวลิน noelle มีความกระตือรือร้นอย่างมากครับ เธอต้องการแก้ไขต้นตอของความหายนะนี้เอง แต่ด้วยการจัดการอย่างรอบคอบของไกอานี่เอง noelle ก็เลยได้รับงานฉุกเฉินจำนวนมากนะไม่ถ้วน จนเหตุการณ์วิกฤตครั้งนี้สิ้นสุดลงทำให้ห้ามไว้เธอได้ไปฟาดมังกรดาวลินเองเลยครับแบบเนี้ยมาถึงเรื่องพลังของ noelle นะครับ ถึงเธอจะมีรูปร่างเล็กผอมเพรียว แต่ก็แฝงไปด้วยพลังที่แข็งแกร่งมากนะคุณผู้ชม ไม่ใช่แค่ว่าเธอตั้งใจแน่วแน่ แต่ก็ยังดื้อมากด้วย มีครั้งหนึ่งลิซ่าเคยทำเครื่องมือการทดลองตกไปใต้ชั้นหนังสือ แต่ลิซ่ากำลังกังวลว่าถ้าก้มลงนอน เพื่อจะเก็บของใต้ชั้นจะทำลายภาพลักษณ์ความเป็นกุลสตรีของเธอหรือเปล่า ตอนนั้นเอง noelle ก็เห็นเข้า เธอเลยรีบเข้ามาช่วยยกชั้นหนังสือที่มีหนังสือวางเต็ม ยกขึ้นด้วยมือเดียว แล้วเวลาตอนยกจนถึงตอนวาง ก็ไม่มีหนังสือสักเล่มขยับเลย จะแข็งแกร่งไปไหนเนี่ยคุณผู้ชม แล้วอีกเหตุการณ์หนึ่งมีรถส่งสินค้า 3 คันที่วิ่งผ่านประตูหน้าเมืองมอนสแตดแล้วดันไปโดนไพโลสลามโจมตีจนไหม้ทั้งคัน ตอนที่เจ้าของสินค้ากำลังลนลานทำอะไรไม่ถูกนั่นเอง noelle ก็ได้เข้ามาช่วยอย่างรวดเร็ว เธอจับทั้งสินค้าและรถขนสินค้าโยนลงไปในทะเลสาบไซเดอร์ หลังจากนั้นก็กระโดดตามลงไป เพื่อจะไปเก็บสินค้าและรถกลับขึ้นมาความแข็งแกร่งทางกายภาพของ noelle สูงมากนะคุณผู้ชม ถึงขนาดทำให้ช่างฝีมือที่แสนจะภาคภูมิใจในฝีมือตัวเองต้องหดหู่จนอยากจะปลีกวิเวกเข้ามาในป่าเลยทีเดียว แล้วนี่ก็เป็นเพราะว่าช่วงที่ noelle ฝึก เธอดันไปทำดาบที่ช่างฝีมือตั้งใจตีด้วยแร่ต่างๆ อย่างสุดฝีมือทำให้บิ่นและหักทั้งหมด แล้ว noelle ยังทำหักหลังจากใช้งานแค่ไม่กี่ครั้งเท่านั้นครับตอนแรกช่างฝีมือแวกเนอร์คิดว่าเป็นเพราะปัญหาในการใช้ดาบไม่ถูกวิธีของ noelle แต่ไม่นานเขาก็รู้ว่านั่นเป็นเพราะเรื่องความแข็งแกร่งของอาวุธที่ยังไม่พอล้วนๆเลย ครั้งหนึ่งแวกเนอร์ก็เลยเดิมพันชื่อเสียงของตัวเอง สร้างดาบใหญ่ที่ทั้งหนักและทนทานขึ้นมาเล่มหนึ่ง ซึ่งถ้ารวมเข้ากับพลังธาตุหินของ noelle ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องอาวุธของเธอได้นั่นเอง แล้วช่างฝีมือยังคิดว่า noelle คงไม่แสดงพลังที่มากผิดมนุษย์ของเธอยังไม่จำเป็นแน่นอน นั่นเพราะว่าเธอก็ต่อต้านการใช้ความรุนแรงเหมือนกันครับแต่ว่าหลังจากได้ดาบพิเศษในวันนั้นเอง เธอก็เดินไปเจอเหตุการณ์หนึ่งที่โจรล่าสมบัติขี้เมาสองคนเข้ามาโจมตี เพราะเห็นว่า noelle เป็นเพียงแกะน้อยไร้ทางสู้เท่านั้น ผลที่ได้ก็คือโจรก็โดนฟาดเละไปตามระเบียบครับ มาถึงเรื่องสุดท้ายเกี่ยวกับ vision นี่ก็เป็นตอนที่ noelle กำลังคัดเลือกเป็นอัศวินช่วงแรกๆนะครับ เมื่อนานมาแล้วหลังจากสอบตกจากการคัดเลือกการเป็นอัศวิน noelle ก็รู้สึกท้อแท้อย่างมาก มารยาท วิชาดาบ ศิลปะการเจรจาที่พยายามเรียนมา noelle รู้สึกว่าทั้งหมดจะต้องเสียแรงเปล่า เธอจำจุดเด่นของอัศวินทุกคนได้ แต่เธอก็คิดว่าใครจะจดจำความพยายามของผู้แพ้อย่างเธอกัน noelle ไม่เคยหยุดมุ่งมั่นที่จะเป็นอัศวินแห่งฟอร์โมเนียสักครั้ง แต่ในครั้งนี้ร่างกายอันเหน็ดเหนื่อยของเธอ ก็ไม่สามารถยืนขึ้นได้โดยทันทีเหมือนเมื่อก่อนแล้ว หลังจากนั้นจู่ๆประตูของกองอัศวินก็เปิดออก รักษาการผู้บัญชาการจีนที่เป็นผู้รับผิดชอบในการคัดเลือกอัศวินได้เดินออกมา noelle ที่ไม่รู้ว่าควรแสดงสีหน้าแบบไหน เธอเลยทำความเคารพตามแบบฉบับอัศวินไปโดยไม่รู้ตัว ไม่นาน noelle ก็รู้สึกตัวว่าตัวเองทำอะไรผิดพลาดไป ในตอนที่เธอกำลังอายจนอยากจะแทรกแผ่นดินหนี แต่จีนกลับหยุดอยู่ตรงหน้าเธอ และทำความเคารพตามแบบฉบับอัศวินกลับเช่นกัน noelle ตกใจไปพักหนึ่ง จากนั้นก็ยิ้มเจือนๆออกมา ทำท่าทางงุ่มง่ามไร้เดียงสาเป็นอย่างมาก และวันนี้มันก็เป็นวันที่แสนโชคดีที่เธอจะไม่มีวันลืม noelle ได้รับการยอมรับ2อย่างที่สำคัญเป็นอย่างมาก อย่างแรกก็เป็นการยอมรับจากจีน แล้วหลังจากนั้นเอง เธอก็ได้รับ vision มา ซึ่งเป็นอย่างที่สองที่ได้รับการยอมรับจากเทพเจ้า หลังจากวันนั้นเอง noelle ที่ถือ vision ในมือเลยมีความมั่นใจขึ้นอย่างมาก เธอจะไม่ย่อท้อและมุ่งมั่นที่จะใส่สวมเกราะอัศวินนั้น โดยมีความน่าเชื่อถืออ่อนโยน และอยู่ทุกหนทุกแห่งอย่างแท้จริงให้ได้คนที่จุดประกายไฟในตัวเธอก็อาจจะเป็นจีนนี่แหละครับ แล้วก็ได้รับการยอมรับจากพระเจ้า ซึ่งได้ vision ในเวลาต่อมานี่เอง เลยทำให้ noelle ไม่คิดอยากจะยอมแพ้อีกเลย ใน hangout น้องก็ฝึกฝนอย่างหนักเลยนะคุณผู้ชม ทั้ง2 hangout เลยผมอยากจะให้มี hangout ที่ 3 มากเลยนะครับ อยากให้น้องเป็นอัศวินเต็มตัวสักทีเนี่ย แต่ขนาดยังไม่เป็นอัศวินน้องยังทำงานหนักขนาดนั้นเลยนะ นักเดินทางต้องเข้าไปเปลี่ยนความคิดน้องแล้วล่ะคุณผู้ชม ต่อไปเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เกี่ยวกับเพื่อนๆและคนรู้จักของ noelle นี่เองสำหรับบาบาร่าทั้งสองสนิทกันมากนะคุณผู้ชม ชอบมานั่งดื่มชาด้วยกันเสมอ บางทีบาบาร่าจะฮัมเพลงออกมาเบาๆ แล้วบอก noelle ว่าเกิดแรงบันดาลใจขึ้นมา ถึง noelle จะไม่มีคำแนะนำที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับดนตรี แต่เธอก็มีความสุขมากที่ได้ใช้เวลาร่วมกับบาบาร่านะครับ เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนสนิทกันนั่นแหละคุณผู้ชม เกี่ยวกับไก่อะเขาเป็นคนที่ลึกลับมากสำหรับ noelle เลย มาเหมือนเงาไปเหมือนสายลม แล้วก็มีงานสำคัญที่ต้องจัดการทุกวัน แถมไกอายังมักจะหางานเล็กๆให้กับ noelle ทำเหมือนกับว่าเธอเป็นสมาชิกของทีมคนหนึ่งเลย แต่ถึงจะเป็นเหมือนกับเด็กส่งของ noelle ก็เห็นคุณค่าที่ได้รับมอบหมายมานะครับ จริงๆไกอาที่ชอบหางานให้ก็เพราะว่าเขาได้รับความไว้วางใจจากจีน ให้คอยดูแลรุ่นน้องคนนี้อย่างลับๆนี่เอง แต่ในสายตาไกอา noelle ทำงานคล่องมาก เขาเลยคิดว่าไม่ต้องดูแลก็ยังได้เลยมาถึงสำหรับจีน ซึ่งจีนก็คือไอดอลของ noelle มาตลอดเลยครับ ถ้าวันหนึ่ง noelle ได้รับการยอมรับจากเธอในฐานะอัศวิน ก็จะเป็นสิ่งยืนยันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในความพยายามที่ผ่านมาของ noelle เลย จีนก็ยังเป็นห่วงหลาย ๆ อย่างอย่างที่ผมเล่าไปในต้นคลิปนะครับ แต่ถ้า noelle ผ่านการทดสอบเมื่อไหร่ เธอก็อาจจะได้ขึ้นเป็นอัศวินในอนาคตเลย แต่ต้องให้นักเดินทางไปอยู่ด้วยเลยครับ เพราะถ้าไม่มีนักเดินทาง noelle จะทำงานหนักมากเลย ถ้ามีนักเดินทางอยู่ noelle จะได้ไปพักบ้างมาถึงเบนเน็ตเขาเป็นคนที่สังเกต noelle มานานแล้ว เห็นเธอมีพรสวรรค์และมีความพยายามมาก แต่ก็กลับได้เป็น mage ในกองอัศวิน ไม่ได้เป็นอัศวินสักที เบนเน็ตเลยชวน noelle ให้เข้าร่วมกิลด์นักผจญภัยอยู่หลายครั้งเลยครับ เขาบอกกับ noelle ว่างานของกิลด์เหมาะกับเธอมากกว่ากองอัศวิน แต่ด้วยความที่ noelle ยังไม่ยอมแพ้จากการเป็นอัศวิน เธอเลยปฏิเสธไปตลอดนั่นเองเกี่ยวกับน้องคลี noelle ก็ชอบไปขอคำแนะนำจากคลีนะครับพอเห็นว่าน้องเป็นอัศวินเต็มตัวแล้ว แต่พอน้องคลีฟังยังไม่ทันจบ น้องก็ลาก noelle ไปเล่นระเบิดนอกศูนย์บัญชาการกองอัศวินซะแล้ว ตอนแรก noelle ยังคิดว่าเป็นการฝึกเลย แต่พอจีนมาเจอเข้า ก็เลยโดนขังคู่เลย เกี่ยวกับเอมเบอร์ noelle นับถือเอมเบอร์มากนะครับ นอกจากจะมีความสามารถเอมเบอร์ก็ยังใจดีกับ noelle มากด้วย สอนทำบาลอนบันนี่ให้ด้วย ตอนนี้ noelle ก็ยังห้อยบาลอนบันนี่ติดตัวไว้ เพื่อเป็นเครื่องรางนำโชคเลย ที่ห้อยคงไม่ได้ทำเป็นระเบิดจิ๋วใช่ไหมเนี่ยคุณผู้ชม และสำหรับลิซ่า บางครั้งที่ลิซ่าขอให้ noelle ช่วยจัดหนังสือบนชั้นวางให้ และพอเธอเห็น noelle เหนื่อย noelle ก็จะยิ่งมีความสุขมากขึ้นลิซ่ารู้สึกแปลกใจอย่างมากเลยครับ ยิ่งเหนื่อยยิ่งชอบซะงั้นคุณผู้ชม โอเคก็จบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะสำหรับ mage สาวของกองอัศวินฟาวเนียส ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปถัดไปบ๊ายบาย